สวัสดีค่
สวัสดีทุกคน
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับพวกเรา
แ
แฮมา
เฮ้
อมาดู
ดู
สวัสดีค่ะ แอมคนดีคนเดิมจ้า อุ้ยไม่ใช่คนดีแอมจ้า
สวัสดีครับสุครับ
สวัสดีค่ะว่านค่ะ
สวัสดีค่ะทีทีค่ะ
โอเค วันนี้เรามี เอ็ม วี พิเศษที่เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยของใครน้องตู
ของสี่คนนั่นเองค่ะ ก็จะมีเป็น Billkin พีพีต่อ แล้วก็ Khunpol
เย
ใช่
ค่
้
แล้ว
ะ
จริงๆก็เป็นอ่า เอ็ม วี ต่อเนาะหมายถึงว่าเป็นคลิปต่อที่มาจากอ่า Billkin กับพีพีเนาะที่ที่ร้องเพลง
อืม
ทีวีไลน์อวอร์ด
กีดกันกับใช่ไม่ปล่อยมือก็คือที่เข้าชิงก็เป็นแปลรักฉันด้วยใจเธอ part หนึ่งเนาะที่เข้าไป
อ๋อว่าอยู่มีฉาก
อ๋อ
อืม
จูบใต้น้ำอะไร
ใช่ส่วน part สองน่าจะรอลุ้นในปีถัดไปอะไรเงี้ยว่าแบบ
โอ้ย
ปีหน้า
จะเข้ารอบอะไรบ้าง
เดี๋ยวรายการเราก็จะรอลุ้นไปถึงปีสองพันยี่สิบสองด้วยนะคะ
เราจะติดตามไปเรื่อยๆเราจะไม่จบสิ้นที่สองพันยี่สิบสองเราจะไปเรื่อยๆจนเราทำไม่ไหวไม่ใช่
เออ
แกงำเงือก
เออ
จนกว่าจะทะเลาะกัน
จริง
ทะเลาะกันก็คือ
เฮ้ยไม่เอา
ตอนนี้แค่เถียงๆกันอยู่
อ๋อเดี๋ยว
โอเคก็
ออกทะเลเก่งมาก
อีกอีกเรื่องนึงซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธออะกำลังเก็บคะแนนโหวตอะไรเงี้ยเพื่อจะแบบเข้าชิงของรางวัลนาฏราชสาขาอะไรนะพี่ซู
สาขาแพลตฟอร์มออนไลน์นั่นเองตอนนี้ก็คือเป็นก็คือเหมือนเขาประกาศนะว่าได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงแปลรักฉันด้วยใจเธอนะก็คือมีห้ารางวัลต่อไปนี้นะก็คือรางวัลแรกเลยเป็น
อือหือ
รางวัลละครและซีรีส์ยอดเยี่ยมเนาะรางวัลที่สองบท
อืม
original ละครและซีรีส์ยอดเยี่ยมนะรางวัลที่สามนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมก็คือ
อืม
Billkin รางวัลที่สี่นักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเหมือนกัน พีพีเนาะแล้วก็สุดท้าย
อ๋อแข่งกันเหรอ
แข่งกันจ้า
สุดท้าย Drama Series of the Year เนาะมาเนาะแล้วก็ได้รับการเสนอชื่อเหมือนกันเนาะในการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยก็คือเป็นรายชื่อนักแสดง
อืม
Nadao Bangkok เหมือนกันเนาะก็คือมีทั้งหมดสี่คนรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมนะก็คือเปอร์จากรายการ Perspective
อ๋อพี่เปอร์
ใช่แล้วอันที่สองก็คือรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมเนาะก็คือต่อ Thanapob จากขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ
อ่าที่เล่นกับแอป
อ๋ออุ้ย
แอปกับ
ทักษะ
เหมือนของไอ้นี่เลย
พี่แอฟ
ออน
เนาะเหมือนของไลน์ทีวีอวอร์ดเลย
เออใช่ที่ได้รางวัล
เออใช่ แล้วก็คนที่สามเนาะก็คือรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมก็คือนาน่าเนาะจากละครฉลาดเกมโกง
อ๋อกล เออ
อื
แล้วก็คนสุดท้ายก็คือ
น้องนาน่า
ม
นักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมก็คือไอซ์พาริสจากละครฉลาดเกมโกงเหมือนกันยังไงก็อย่าลืมตามไปเชียร์ตามไปโหวตกัน
อืมเรื่องเดียวกัน
รอลุ้น
ใช่ซึ่งพวกเราก็จะรอติดตามเนาะถ้าสมมติว่ามีอะไรที่เป็นการแสดงพิเศษอีกก็จะมา react ให้พวกเราเหมือนเดิมนะจากทุกคน
อืม
ค่ะ
น่าใช่อีกแล้วอ่ะ
<laughs> ติดจังเลยนะเนี่ยเป็นอะไรหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ขอเซ็นเซอร์ขอเซ็นเซอร์ มาเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าเนาะ
โอเค
จ้ะ
ก็คือคลิปนี้ที่เราจะดูก็คือคลิปอะไรเอ่ย
อืม เป็นเพลง
โคตรพิเศษ
อ่าโค้ดพิเศษ
เอา
<laughs> ใช่
ของใคร
พิเศษ
ค่ะ
เอามาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าไหม
อ้าวเขาเปลี่ยนชุดเนาะ
เออเออเป็นดำแล้ว
โอ้พีพีเป็นสีดำแล้ว
เอ้ยตอนแรกคลิปที่แล้วฉันบอกสีน้ำเงินไม่ใช่เนาะเป็นสีดำเนาะ
อี มีซิปข้างใน
อุ้ยพีพีน่ารักอ่ะ
อืม
อืมน้อง Khunpol
<laughs> น้องแบบเหมือนเขิน
ต่อต่อ พี่ต่อพี่ต่อ
ไม่เคยมีใครเลยทำฉันเป็นได้อย่างนี้
ๆโอ้ยรักยิ้มน้องด้วยนะ
โอ๊ย
วันคืนที่น่าเบื่อ
จะเริ่มแพ้
มี
โอ้โห
สายตาน้องแล้วนะ
ชีวิต
จริงสายตาคือ
ขึ้นทันทีแค่มีเธอเข้ามา
ทะลุทะลวงถึงใจมาก
ทำไมต้องนั่งเบียดกันอะงง
แค่นี้ก็รู้ว่า
จริง
เอ้า
แล้วนั่งใกล้กันด้วยนะ
เธอคือคน
เออ
สองคนเนี่ย
จริง
นี้ที่ฉัน
เขารู้เขารู้จักคำ
ทำไมต้องนั่งเบียด
รอ
ว่าช่องไฟหรือเปล่า
จริง
แววตาที่เธอมองทำหัวใจฉันสั่นไหว
อุ้ย มันไหวจริงๆจ้ะ
แค่คำธรรมดาทำฉันเพ้อลอยหลุดไปทุกครั้งที่ต้องลา
ไป น่ารักอะ
ทำใจ่ฉันวุ่นวาย ให้ถึงพรุ่งนี้เลยได้ไหม
ได้
ไป
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่าถ้าฉันคิดไปเกินกว่านี้จะผิดไหมยอมฉันยอมแพ้เธอไปแล้วไง
<laughs>
<laughs>
เชียร์เชียร์
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
อุ้ย
อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้
ยังไม่มีท่อนน้องต่อเหรอ
มันแปลว่าอะไร
ยังยัง
เดี๋ยวสิ
คงไม่จำเป็นที่
เมื่อไหร่จะมา
นี่ไง
เราต้อง
<laughs> ตื่นเต้น
ลองฮุ
เข้าใจ
รอ
กลองฮุก
รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
โอ้
โอ้ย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 
ย
ทำไมต้องมอง
เออ
ฉันเลือกที่
วู
เอ
จะเก็บ
้
อ
แทนที่จะพูดออกไปฉันเลือกที่จะปิดดีกว่าเห็นเธอเปลี่ยนไป
<laughs> มีไรหนวดเบา
จริง
ความจริงที่ซ่อนอยู่
โอ้โห
รู้ไหมยาก
เท่อะไรขนาดนั้น
ถ้า
เท่าไหร
เออชอบท่าจับไมค์อ่ะแบบ
ที่ต้องเก็บไว้แค่
นิ้วชี้ขึ้น
ใช่ไหม
คนเดียว
มานิดนึง
ฝืนฉันฝืนไม่ได้แล้ว ไม่รู้ว่า
บิวกุนบิว
บิลกินนี่
ถ้าฉัน
กินเป็นคน
ทำไมต้อง
ก็คือ
ที่
คิดไปเกินกว่า
มองอ่ะ
ร้องเพลงแบบ
นี้จะ
เขินอ่ะ
สบาย
ผิด
ๆดู
สบาย
ไหม
สายตาดิ
มากเลยอะ
ยอมฉันยอม
เออ
อือ
แพ้เธอ
เอ้
หือ
ไปแล้วไง
ยมองกันไปมองกันมาว่ะ
ก็ยอมรับว่าใจมันมีเพียงแค่เธอ
ฉันชอบการทำผม undercut ของ Billkin
อยากสารภาพอยู่นะแต่ต้องพูดว่าอะไร
จริง แล้วข้างหลังยาวนะข้างหลังยาว
เออเท่อะ
ใช่ใช่เมื่อก่อนเขาฮิตเนาะ
ฉันก็ไม่รู้ว่าใช่
ทรงสมัยก่อนอ่ะ
เออ
หรือเปล่าใช่หรือเปล่าอาการแบบนี้มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ
โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย
หันไปมองน้องต่อบ้างก็ได้ไหม
รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเล
คืนนี้แบบตากูเหล
ก็คือไม่มองคนอื่น
ย
แล้วนะกูมองแต่ทางซ้าย
เลยนะ เออ เออ
อยากสารภาพอยู่นะ แต่ต้องพูดอะไรฉันก็ไม่รู้ว่าใช่
ดูนั้นก็มองนี่ก็มองกันไปมองกันมา
จริง
หรือเปล่า
ปวดคอแล้วเนี่ยถ้าเป็นกูนะ
ใช่หรือเปล่า
ฮันฮัน
อาการแบบนี้ มันแปลว่าอะไร คงไม่จำเป็นที่เราต้องเข้าใจ รู้แค่เพียงมันโคตรพิเศษเลย
อุ้ย
แฮะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้
อุ้ย
อ่ะ
ยเอ้ยเอ้ย
แซวทุกกิริยา
เออ
เย้
เย
ครับผมก็พวกเราทั้ง
้
สี่ คนนะครับ อยากจะขอบคุณแฟนๆ ทุกคนนะครับ ที่ร่วมโหวตใน ไลน์ ที วี Award นะครับ ทั้งทุกรางวัลเลยนะครับสำหรับพวกเราทั้ง สี่ คนครับ ก็ขอบคุณอีกทีนะครับ แล้วก็ที่พวกเราเลือกเพลงนี้กันมานะครับ เพราะว่าสำหรับพวกเราครับ แฟนๆ ทุกคนคือคนที่โคตรพิเศษสำหรับพวกเราครับ
ไหน
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ยินดีค่ะยินดี บาย
ครับ ผม Khunpol นะครับ ก็
อื
วันนี้ผมอยากจะมาขอบคุณ
ม
ไลน์ ที วีมากๆ
โอ้เขาก็เข้าชิงใช่
นะครับที่
อ่
ไหม
ให้ผมเป็น
า น้องใหม่ไง
หนึ่งในผู้เข้าชิง Best Rising Star Award สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับของ ไลน์ ที วี
Best
รู้สึกว่า
Rising Star
มันเป็นมันเป็นเกียรติมากๆ ที่ได้
ดาวดวงใหม่ปะ
อ่าเป็นหนึ่งในชื่อร่วมกับพี่ๆอ่าพี่พี่วิน
ไม่รู้อะ
พี่ยินอ่าพี่มิลลิ แล้วก็แอลลี่นะครับ คือแต่ละคนคือแบบที่สุดมากๆ แล้วแบบพอผมได้เป็นหนึ่งในผู้เข้าชิงร่วมๆกับพี่เขาด้วยอย่างเงี้ยคือแบบ
อืมเอาใครได้ไม่รู้
อืม
พูดไม่ถูกเลยอะรู้สึกเขินอะเขินมากๆตอนที่แบบรู้ว่าตัวเองอยู่ในชื่อเนี่ยครับ
<laughs>
อยากจะขอบคุณแฟนคลับเช่นกัน
ใครได้อ่ะ
เออไม่รู้ใครได้
ที่ช่วยกันโหวตช่วยกัน fight คือแบบผมเห็นทุกคนแบบสู้กันสุดใจใน Twitter อย่างเงี้ยอยากจะขอบคุณทุกคนมากๆครับ
วินได้แน่เลยเดา
รวมถึงอ่า Interfans ด้วยครับผมอ่า for Interfans I want to thanks for every love and support and I just want to say that um, this is my first time that I do things like this. Uh, I want to thank Nadao that gives me an opportunity for playing um, I Told Sunset About You, and I promise that I will develop myself for um, playing various role in the future ครับผม
ชอบ
ก็ขอบคุณทุกคน
เป็นกำลัง
มีคิสเบา
มากๆครับ
ใจให้นะคะ
โอเคก็จบกันไปแล้วก็แบบน่ารักสดใส
ๆโคตรพิเศษเลยอะไรเงี้ยโคตรพิเศษ
แอบมี แอบมีแซวแบบว่าพีพีกับ Billkin ก็คือแซวทุกอิริยาบถที่มีการแบบมองกันไปมองกันมา
มอง มองกันเก่งมาก
แต่แต่เอาจริงอ่ะไม่ให้แซวได้ไงเนกอะปะคือภาพมันชัด
จริง
เออ
ขนาดนั้นอ่ะขนาดมีมีช็อตหนึ่งที่แบบพี่ต่อยังมองเลยจังหวะมองสองคนนั้นอ่ะแล้วก็ยิ้มอ่ะ
เออ
นะ แกมันจะมีจังหวะที่แบบจะทำได้ป่ะแบบว่าถ้าสมมุติ
เออ
Billkin แบบวึบหันไปแล้วแบบมองพี่ต่อ
เฮ้ยแต่เขา
วึบหันไป
ยังไงนะ
ก็เขาก็มี
อ๋อฟืดอะนะ
แกล้งเหรอ
มีฉัดมองมองไปทางพี่ต่อ
เออ อ๋อมอง
ใช
บ้างใช
่ใช่
อ๋อกับน้อง Khunpol
่ เฮ้ย แต่ตอนตอนก่อนหน้านี้ใช่ปะฉันอะตอนตอนตอนที่ดูอะไรนะแปลรักฉันด้วยใจเธอใช่ไหมก็จะมีแบบแวบๆที่แบบเอ้ยน้องน้องพีพีที่แบบเอ้ยคล้ายๆคล้ายๆน้องต่อเหมือนกันใช่ปะแล้วมันมีคนไปแซวไปแซว
อืม ใช่ ใช่เขาบอกว่าเป็นพี่น้องกัน
นะ
เอ
หน้าเหมือนกันเขาบอกจริง
อ ใช่ ตอนนั้นฉันก็รู้สึกนะว่าแบบเฮ้ยเหมือนคล้ายๆน้องต่อเลยอะแล้วคนนี้มีน้องต่อที่ทวิตคุยกับแฟนคลับมั้งแล้วที่เขาบอกว่าทำไมต้องบอกว่าผมไปพะคล้ายคล้าย
ฮะ
เออทำไมไม่บอกพีพีอะคล้ายผม
พีพีครับพีพีเกิดทีหลังผม
เนอ
<laughs> เพราะพีพีเกิดทีหลังพีพีต้องคล้ายผมสิ
<laughs>
ใช่
ทำไมผมต้องไปคล้ายพีพี
ไม่ยอมไม่ยอมน้อง
เออ
จริง
แต่ไม่เห็นเหมือนเลย
แต่พอมานั่งใกล้ๆกันก็น่ารัก
พีพียูนิคสไตล์
เออ
<laughs> น่ารักน่ารักเหมือนกันทั้งหมดเลยค่ะ
เนาะจริงๆพิพิเศษมากเลยเนาะโคตรพิเศษจริงๆเนาะเพราะว่าปกติมันช่องเราเนี่ยก็จะแบบ react พี พี Billkin เยอะเนาะไม่ค่อยได้เห็นแบบ
อืม
อืม
ทั้งต่อแล้วก็น้อง Khunpol เนี่ยมาแบบมาร้องเพลงด้วยกันอะไรก็จริงๆก็โคตรพิเศษแล้วก็เชื่อว่าแบบแฟนคลับทั้งหมดก็คงแบบละลายกันหมดแล้วตอนนี้เนาะ
ตั้งแต่ เอ็ม วี ที่แล้วละ
ละลายด้วยอะไรสายตา
ใช่
ตั้งแต่คลิปที่แล้ว
ฉันชอบที่ที่ฉันพูดไปแล้วแหละ ฉันชอบทรงผมทรงผม Billkin น่ะที่
Billkin
undercut ตรงนี้นิดนึงแล้วมันจะเป็นแบบยาวยาวเท่อะชอบซัวบ้างไหม
ตอนนี้วันก็คือกำลังหาทรงผมใหม่อยู่
ไหนไหน undercut เลยจ้า
Yeah
ก็จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเพลงที่ที่ทั้งแบบที่ทุกคนร้องเนาะก็คือแบบว่า
เซอร์ไพรส์น้องขุน Khunpol
เออใช่ก็คือเซอร์ไพรส์น้อง Khunpol มากที่แบบเราไม่เคยเห็นเขาแบบร้องเพลงมาก่อนนะจริงๆอาจจะเคยเห็นตอนที่เขาเล่นคอนเสิร์ตที่เป็นจบ
เออ
part แรกอ่ะ
อ๋อที่ร้องกันสามคนอืมอืม
ใช่ใช่จบ part แรกใหม่ๆเลย
อืมอืม
น้องก็ยังแบบยิ้มแบบหรือว่าน้องเขาเป็นคนที่มีรอยยิ้มแบบนี้อยู่แล้วอะรอยยิ้มแบบเขินๆนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย
คงอย่างนั้นอ่ะ
เขามีรักยิมหรือเปล่าเนาะก็เลยมีปะวะเหมือนจะมีนะแล้วมันจะแบบนิดนึงก็คือไม่มีจ้ะจำผิด
อืม <laughs> เหมือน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 ดูบาสในซีรีส์เลยอะ
<laughs>
จริงสไตล์เดียวกันเลย
<laughs> ก็คือบาสบาสออกมาก็คือหน้านี้เลย
เออ
คาแรคเตอร์เออเวลาเขาเขียนเขาเอา character ของของคนแสดงไปเป็น
<laughs> ใช่เป็น character อ๋อ
ของหนังหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ได้ flow smooth smooth
อาจจะเป็นไปได้
ก็ยังไงก็เราก็จะติดตามเนาะผลงานของนาดาวเนาะทั้งศิลปินเองทั้งละครทั้งต่างๆเนาะของนาดาวที่ออกมา เนาะเราก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็น่าจะติดตามเหมือนกันและที่สำคัญอะไรเอ่ย
ลุ้นนาฏราช
ติดตามพวกเรา
อ๋อ
อย่าลืม
ลุ้นนาฏราชหนึ่งอ่ะโอเคอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากๆเลยก็คืออะไร
<laughs>
อย่าลืมติดตามพวกเรา
ติดตามพวกเรา
ใช่เนาะ
ทั้ง
ที่ช่องทางนี้เลยค่ะ
สองช่องทาง YouTube และ HaeMaDuu ค่ะ Twitter
ใช่แล้วแล้วเราก็อย่าลืมแฮชแท็ก
ตอนนี้ตอนนี้ Twitter ก็คือคน follow follow เราเยอะมากนะคะ ก็คือ
ใช่
สามารถไป follow เราเพิ่มได้
สี่ สี่พันเหรอ
รับรอง
สี่คน
เออมาสี่พัน
เอาละ
ทวน
สี่คนสี่คนถึงหรือเปล่า
ก็คือติดตามกันเอง
คือคนท้วนจ้ะ
เวลาทวีตเวลาแบบตอบคอมเมนต์อะไรก็สี่คนกันเอง
ใช่ช่วงนี้ตอบตอบแบบว่าโอ้ยแฮชแท็ก HaeMaDuu นะตอบไม่หวาดไม่ไหวเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไง
เย้ ในเลขห้ามีเสียงสะอื้นอยู่
อย่าลืมไปเป็น อย่าลืมไปเป็นหน้าม้าพวกเราด้วยนะใน Twitter
<laughs> ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ สำหรับใครที่มีคอมเมนต์หรือว่าอยากจะติชมการ reaction ของพวกเราก็สามารถมาคอมเมนต์ได้ที่ด้านใต้คอมเมนต์นี้เลยนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะไปอ่านแล้วก็ อะไรที่เราจะต้องปรับปรุงเราก็จะพยายามปรับปรุงค่ะ แล้วก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะ
อย่าลืมกดแชร์
กด subscribe ค่ะ
กดกระดิ่งกิ้งกิ้ง
คลิปหน้าพวกเราจะทำอะไรนะครับ ก็อย่าลืมติดตามพวกเราเนาะสำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย